ถามตัวนั้นนะ ตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้านะ ตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้านะครับ ที่อยู่ในตัวของคนบ้าในเขตพลับพลาชัย ที่จะมีอยู่ในโรงพยาบาลพลับพลาชัยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะชอบอยู่หน้า ไปถามในตัวนั้นนะ ตอนที่ผมนั้นผูกคอ ตอนที่ว่าเสียชีวิตนะครับ ก็ขอขอบคุณสองตัวนี้นะครับ ที่ยังดูแลผมนั้นมาตั้งแต่เกิดนะครับ ก็นะ ตัวที่อยู่ในโรงพยาบาลพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ และตัวที่อยู่หน้าโรงเรียนสะเดานะครับ สองตัวเนี้ยคนภายนอกดูว่าเขาบ้านะครับ แต่ภายในแล้วไม่ใช่ เปรียบเสมือนตัวองครักษ์นะครับ ที่อยู่ในตัวคน การใส่ตัว การควบคุมในตัวคน ในนั้นจะมีสิ่งมหัศจรรย์นะครับ สิ่งนั้นเราดูอย่าให้ใครนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะที่ยังดูแลผมในเขตพื้นที่เรา ทุกๆ เขต 77 จังหวัดนะครับ ที่ยังดูแลและปกป้องในสิ่งที่เรานั้นมีอยู่นะครับ ก็อย่าให้ใครนั้นยึดของเราไปได้นะครับ ก็แทบจะต้องแลกด้วยชีวิตนะ ที่จะต้องดูแลและรักษาสิ่งนั้น คนภายนอกจะดูว่าสองตัวเนี้ยบ้านะครับ ใช่ นั่นคือเป็นคนภายนอกที่เห็นว่าเขาบ้า แต่แท้จริงแล้วข้างในเขาไม่ได้บ้า เขามาพร้อมสิ่งมหัศจรรย์ด้านการศึกษา การงาน การเล่าเรียน การแพทย์ อุดมการณ์ต่างๆ สิ่งมหัศจรรย์ที่เลอค่าที่ไม่มีใครนั้นจะสามารถค้นพบในสิ่งนั้น ส่วนไอ้ตัวไหนที่มันจะแยกโปรแกรมให้พ่อมันนั้นหาข้ออ้าง หาข้อต่าง การไกล่เกลี่ย การเคลียร์ปัญหาต่างๆ ก็สุดแล้วแต่พวกเขา ส่วนใครที่พยายามที่จะปั่นผมแล้วก็เปิดให้คนเข้ามาฟังอยู่บนหัว ก็ควรจะรู้อยู่แก่อก นรกจะอยู่ในใจ อย่ามองข้ามสิ่งนั้น ผลกรรมอาจจะตามทันในอีกไม่ช้า การไกล่เกลี่ย การคุยกัน คุยกันเอา เคลียร์กันเอา ก็เหมือนกับการดื่มน้ำ คำกล่าว การสาบานตนต่างๆ การดื่มน้ำต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้คุยกัน ให้เคลียร์กัน แต่ในเมื่อไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์ ถ้าตัวแต่ละตัวลงไปอยู่ในตัวคนเมื่อไหร่ ก็จะรู้ในความจริง และการกรองข้อมูล ตัวแต่ละตัวที่อยู่ในตัวคนก็ควรจะกรองให้มันดีให้มันชัด หากทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่จะเป็นระบบ ทุกคนคือผู้ที่บริสุทธิ์ทั้งหมด ควรจะแก้และปรับปรุงที่ระบบนะ ก็ต้องขอขอบคุณสองตัวเนี้ยนะ ที่ยังดูแล ที่ดูแลผมมาตั้งแต่เกิด จนถึงในจุดจนปัจจุบัน และวันนั้นวันที่ผมเข้าไปหาที่ มทบ 26 ก็สองตัวนี้ก็ได้เข้าไปที่ มทบ 26 ทาง ผบ. แล้วก็รอง มทบ 26 ที่บอกว่ามีคนโทรมา แล้วก็ขยับหัวกันใส่โปรแกรม ก็ต้องขอขอบคุณตัวนี้ครับ ทุกๆ เขต ทุกๆ เขต 77 จังหวัด ที่ช่วยปกป้องรักษาสิ่งของเรานั้น สิ่งเดิมยังมีค่า ยังเลอค่า เราขอกินของฟรีที่ออกแบบใหม่ๆ